คันนี้สภาพกริบเลยนะครับ คันนี้เป็นรถ VOLVO ครับ VOLVO 940 นะครับ คันนี้ ปี 1997 ครับ เป็น VOLVO VAN 940 นะครับ ตัวนี้โด่งดังมากนะครับ แล้วเป็นรถสวีเดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงบึกบึนภูมิฐานนะครับ ชนกันนี่ไม่มียุบครับผมนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวก มากมายนะครับ ยุคที่มันออกมานี่ก็ได้รับความนิยมนะครับ ขายดิบขายดีครับ รถมี เต็มท้องถนนไปหมดเลยทั้งที่ราคาก็สูงนะครับ ปัจจุบันนี่ราคาก็หล่นไปเยอะแล้ว แล้วก็เริ่มหายากแล้วนะครับ รุ่นนี้บอดี้นี้โดยเฉพาะกับสภาพแบบนี้นะครับ รถคันนี้เปิดราคามา 144,000 บาทนะครับ ถ้า เทียบกับสภาพที่เห็นซึ่งมันหาได้ยากมากนะครับ ที่จะได้มีสภาพแบบนี้หลงเหลืออยู่เนี่ยก็ถือว่าสมตัวนะครับ หลังจากนี้ก็คือเรื่องคุณภาพรถแล้วก็ความชอบนะครับนะดูงี้สีเก็บงานเรียบร้อยนะครับ เหมือนรถจะยังใช้งานอยู่เป็นประจำนะ บอดี้นี้รุ่นนี้คือเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับ เขาบอกว่าเป็นเครื่องเดิมแท้ติดรถเลยเพิ่ง overhaul ใหม่นะครับ แล้วก็ ล้อนี่เป็นล้อ 17 ล้อขอบ 17 สภาพ สวดทรงนี่ดูดีดูเรียบร้อยนะพยายามทำให้เป็นรถเดิม แต่ทรงดีไม่ได้ไปจัดแต่งอะไรให้มันซิ่งมากมายนะครับ นี่แล้วดู บ่งเบาะเนี่ยคุณคิดดูรถอายุกี่สิบปีแล้วเนี่ย แต่สภาพเนี่ยนะครับ คือรถมันใช้วัสดุแบบพรีเมียมอ่ะมันก็ทนทานนะยิ่งถ้าได้จอดในร่มมีโรงจอดรถแล้วก็ไม่ต้องห่วงอยู่กันยาวนานนะฮะนี่คือ เขาเรียกอะไร สภาพแวดล้อม performance ทั้งหมดของรถคันนี้นะครับ ถ้าท่าน อยากขับ VOLVO นะชื่นชอบอยู่แล้วการส่วนตัวคันนี้ถือว่าเป็นรถที่มีสภาพดีนะสุดท้ายแล้วก็ต้องไปทดลองนะครับ นัดเจ้าของเขาได้ครับ แล้วก็ไปทดลองรถกัน รถคันนี้อยู่แถวสะพานพระราม 7นะฮะบางพลัดครับ ขอให้โชคดี